อยู่ในปะนั้น
ตอนนี้อยู่ไหน
นี่อยู่บ้านเราเลยเราว่าคุณเอิญลูก
เอา เห็นไหมเอาใจบ้านเราเห็นไหมว่าที่ไปบ้าน
ไม่รู้นั่นได้ลืมเลย นึกได้ว่านี่มันบ้านเอง
มา
บ้านไร่บ้าน
เอาบ้านเองบ้านได้
ไม่ใช่บางปลา
ปากบางท่าข้าม
เราบ้านเราบางปลา
นูบ้านเกิด แล้วลืมมันทำไม
ไม่ยอมมันดูทำไรเราใกล้แต่คนนึกตรงใกล้มาเพื่อ
บางทีลืม
อยู่ในปะนั้น
ตอนนี้อยู่ไหน
นี่อยู่บ้านเราเลยเราว่าคุณเอิญลูก
เอา เห็นไหมเอาใจบ้านเราเห็นไหมว่าที่ไปบ้าน
ไม่รู้นั่นได้ลืมเลย นึกได้ว่านี่มันบ้านเอง
มา
บ้านไร่บ้าน
เอาบ้านเองบ้านได้
ไม่ใช่บางปลา
ปากบางท่าข้าม
เราบ้านเราบางปลา
นูบ้านเกิด
บางปลาบางแย่งนะ
นั่นบ้านเกิด เดี๋ยวเกิด ซึ่งในบ้านนี้นี่ก็มา
นี่มันบ้านกิน
บ้านกินได้นี่เราหยกยายมาอยู่นี่แล้ว
บ้านกินมากินเหนืออยู่มากินนี่
แล้วนี่มาตั้งก่อสอนน้อยไหมจำได้ไหม
มารู้หัวเราะแหละเราจะไป
เอ๊ะแม่ทองนี่ไปบ้านไหนอ่ะ
มันเรื่องเวลานี้ได้ไงเราจ้าที่ไปบ้าน
ยายไปบ้าน ไปเดี๋ยวไปบอกตา
ไปที่
ก็ต่อดื้อละวันนี้แล้วไปไหมล่ะ
อ๋อไป
ก็ต้องรอแม่อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวไปที่แล้ว
แล้วก็ไปเพื่อน้ำไม่อาบมิ่นได้ มิ่นจากบ้านเรามาเพื่อ
มันจะบ้าchẳng quaเลยอย่ามีตัวเอง
ก็นั้น เดี๋ยวปักเดี๋ยวอาบน้ำเขาเรียกไปนะ นี่ตอนนี้เย็นหรือเปล่า
แค่ไปนี่เราไปแค่บ้านกันอยู่ตรงนั้น
เอาก็ไปบ้านพี่น้องบ้านญาติเลยไปเปล่า
บ้านญาติอะไรรู้
นั่นเลยตอนที่ไปบ้านใครแล้ว
ได้เลย อยู่ที่นู่นนุ่งอ่ะมันก็ไปชูอยู่เลย
อยู่บางม่วง
บางม่วงนี่
ซึ่งที่ไปบ้าน
เราไปกันเราไปบางม่วงบางปลานะคลองเล็ก
นี่ไปบ้านใครมั่ง
มันเป็นป้ายวงอย่างนี้
ฮะ
ป้ายวง
อย่างยู่
ถ้าไปนั่นไม่ไป
อันนี้ไปบ้านพี่น้องปู่กับพี่น้องในพี่น้องนั่งมองอยู่
นั่งมองอย่างนี้
นี่อย่างมองนะก็
นั่นไหนมันไม่ได้เรา
เห็นแน่เนี่ยเห็นแม่แต่ง
ใกล้กูเลยดิ
เดี๋ยวค่อยเล่
เอา มันนั่งมองแล้วก็ได้
เดี๋ยวแม่เล่งเนี่ยเขาจะได้ต่อกันไหมไม่เล่งจะต่อเพื่อ
นี่แรกอยู่มันได้ยิน
ท่ามเลย
เอาขันเห็นมันก็ต้องเรียกอะไร
นี่ไปบ้านใครแล้ว
งงนี่ไม่เห็นบ้าน
ไปบ้านไป
บางม่วงบ้านเคยบ้าน เรียก็พี่เห็นดำ
เรียนในลาว
ก็รู้พี่เห็นดำ
อ่าใครลาว
อยู่แค่กันเลยตักนงอะ
อ๋อ
บางม่วงนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาตกไปอยู่บางม่วงบ้านอาจันอาหลวงตรงบ้านหนองแดง
ตายหมดเลยไป <laughs> อีกเก้าอ่ะ
หนองแดงยังอยู่กับมึง
เดี๋ยว
ถ้าอาหลวงตรงอาจันนู่นก็หมู่มวนนี่นานนี่ เราลงแล้วไม่หมู่บ้านนั้นเลยเราไปแกบางม่วงอะไรกันรู้เลยก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ ผมก่อนพี่จูหลวงเลียวเจ้ายีดเนี่ยหลวงโจ้ เจ้ารู้จักพบหลวงบังหลวงเดียว
อันนี้นั่งคุยกับตาเบี้ยวกันเลยมั้ง
ปีเดียว
ก็ชูนั่งคุยกันด้วยกันเลยมั้ง
ปีหลวงเดียวแต่จะยาพี่จูพี่เจ้าหัวลง พี่จูหลวงประโคง ขึ้นมาได้ยาหลวงประโคง
แม่กินข้าวยังไง กินข้าวยัง
กินแล้วมึง
กินกับอะไร
โอ้ย กินแล้วใช่ไหมอย่าแพ้กูละ
อ่า <laughs> กินข้าวต้มมาเดียวไง
เออเออเออกันกินข้าวต้มมึงบอกกูโจ้บอกอะไรนะ
เออ ทบทวนความจำ
เร็วว่าไม่ได้กินที่
เร่ง
เออเราอย่าไปหาเรื่องเพื่อน
เออ
เพื่อนอย่าหาเรื่องเรา
ถ้าเพื่อนหน้าเรื่องเราไม่ยอมไหมนะ
เราขึ้นเข้าเลย
<laughs> ขึ้นเข้าเลย
ไม่รู้ใครตายเจ็บ
แล้วจำได้ไหมเดียวไอ้น้ำมันกล้วยทอดซาดนุ่มๆดีก้อนนะ
รักเคยอยู่
เอาที่ทอดกล้วยเอาซาดเข้ามาเซล
ไม่รู้เร็วลืม
ๆลืมเลยเออช่างมันลืมแล้วอย่าไปคิด
ต้องปูนใส่มินดีมินใส่ปูนดีปูนข้างใหญ่
โอ้มินใส่ปูนไม่ใช่ปูนใส่มิน
ไอ้พี่รู้วันคนหนึ่ง เรื่องเยอะ กลัวตั้งหน้าตั้งนี้ ที่มีใหญ่ไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งมันลงมาเลย มันยิ่งร้อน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 นี่เลยนะมัน ตาเขี้ยวเลยวะ อย่าไปยุ่งกันนะวันนี้พูดกันที่ได้ รู้ว่ากลัวแน่ พูดได้ไม่พอพูดได้ไม่ยกขึ้น ลูกพอดีว่าอย่าลืมโอ้เลย ไอ้แม่เจริมนี่ ลูกแจ๊กแจ๊กพูดเรื่องเลยอย่ายิ้มเราขึ้นเลยพัดต้องนักเอวเลยเดี๋ยวจะยักกันไม่รู้สิ วันนี้มันแกล้งย่อมันชอบย่อนะ แต่ได้โกรธกันไหม แต่จุดนั่นจุดที่ขาที่ของยายสองจุดละปลาจุ่มละทำได้ยัง
เป็นแม่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวว่าพูดได้เงินได้
ที่ก้อนก็มีผู้ใหญ่ยังไง
พี่หลวงน้องพี่หลวงน้องเป็นกำนันตั้งนี้เคยผู้ใหญ่ยังอยู่ หลวงน้องพวกพี่น้อง ไม่ที่
น้อง
เขาอยู่หลังวัด
ดูจังหวัดได้
บ่ได้ ปลาอยู่ลงแล้วเที่ยวเอาเที่ยวลุงแก้วทุ่งต่อเรา ได้ประกันเลย
เดี๋ยวไปเราไปจะเอาคลิปนี้บายบายก่อนเดี๋ยว
ไปได้
เอาวันนี้บายบาย บายบาย
<laughs>